สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีตุลนะคะดาวพระพฤหัสค่ะโคจรเดินถอยหลังนะคะจะส่งผลอย่างไรนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ต่อไปนี้ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดวงดาวใหญ่ๆนะคะโคจรย้ายราศีหลายๆดวงค่ะเราก็มาดูนะคะก็จะมีดาวพระราหูดวงนี้นะคะในวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรื่องของความรักและความผูกพันของท่านได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆในวันที่เจ็ดกรกฎาคมดาวดวงนี้นะคะก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะของท่านและดาวที่สำคัญอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะโคจรย้ายราศีเข้ามาอยู่ในภพอริของท่านในวันที่แปดเมษายนปีหกห้านี้เช่นเดียวกันนะคะและได้ตำแหน่ง เกษตราธิบดีแต่ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะมีความหมายถึงภพสหัชชะก็เกี่ยวกับนะคะพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างการเดินทางการติดต่อนะคะของท่านเดินโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริอย่างนี้นะคะก็หมายความว่าเรื่องต่างๆที่จิรากล่าวมาว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างของท่านหรือถ้าท่านใดจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางระยะสั้นๆหรือบางท่านอาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆในช่วงระยะดังกล่าวนะคะจะมีปัญหานะคะแต่จะมีปัญหาในช่วงต้นๆนะคะและหลังจากนั้นนะคะตรงจุดนี้ก็จะเป็นไปในทางที่ดีค่ะเพราะดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งที่ดีนั่นเองช่วงแรกมีปัญหาแต่สุดท้ายแล้วปัญหานี้ก็จะเบาบางลงไปนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามดาวพระพฤหัสดวงนี้ในวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมปีหกห้านี้ค่ะเขาก็จะเดินโคจรถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะไปจนถึงวันที่สามธันวาคมปีหกห้านี้เช่นเดียวกันค่ะตลอดระยะเวลาสี่เดือนกว่าๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างไม่ว่าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปหรือเป็นตัวแทนนายหน้าตลอดจนนะคะถ้าท่านใดทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือการขนส่งในตรงจุดนี้นะคะในเมื่อดาวพระพฤหัสเดินโคจรถอยหลังนะคะเขาก็จะเดินกลับไปสู่ปัญหาตั้งแต่แรกเริ่มที่ท่านมีนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลอย่างไรนะคะประคับประคองธุรกิจการงานของท่านไปให้ดีมีความอดทนอดกลั้นและขยันมุมานะทำงานนะคะไม่ให้มีปัญหาปัญหามีไว้ให้แก้แก้เสร็จนะคะเราก็มุ่งเดินต่อไปเพื่อให้ถึงจุดหมายค่ะเมื่อเรามาฟังคำพยากรณ์นะคะ ทราบว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอนาคตเราก็เอาตรงนี้ค่ะมาบอกกับตัวเองเพื่อกันเพื่อแก้หรือหาหนทางแก้ไขให้ไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ และดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงความสมหวังของคนเราด้วยค่ะ เมื่อดาวดวงนี้โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริความสมหวังของท่านนะคะ ในช่วงแรกๆก็อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่หลังจากนั้นก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ แต่เมื่อดาวดวงนี้เดินโคจรวิปริตก็จะหมายถึงความรู้สึกนึกคิดของท่านก็ย้อนกลับไปตรงจุดเริ่มต้นใหม่ที่มีปัญหานั่นเองชาวลัคนาราศีตุลนะคะ มีดาวพระราหูโคจรเข้ามาอยู่ในภพของความรักนั้น ความรักของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าท่านใดมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์เลิกลาต่อกันไปก็เป็นไปได้ ส่วนถ้าท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะ ท่านก็มีเกณฑ์จะเจอรักใหม่เข้ามา หรือคนเก่าอาจจะย้อนกลับมาก็เป็นไปได้ ถ้าดวงสองท่านนะคะ มีความแมทกันนั่นเอง แต่ช่วงระยะเวลาที่ดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ โคจรถอยหลังนะคะ ในเรื่องของความรักความผูกพันนะคะ อาจจะ สานต่อไปไม่ถึงดวงดาวนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ต้องท้อแท้ไม่ต้องสิ้นหวังค่ะ เป็นช่วงระยะเวลา สี่ เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง และหลังจากนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะกลับเข้ามาสานต่อกันอีกนะคะ บางท่านก็อาจจะเจอความรักเข้ามากำลังดีๆกำลังคุยกันอยู่กำลัง มีความผูกพันกันอยู่นะคะกลับกลายเป็นว่าพอพฤหัสเดินถอยหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างดาวลงทุกสิ่งทุกอย่างเงียบลงทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีการเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่จีราบอกนะคะ ถ้าคนที่เข้ามาถ้าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับท่านนะคะ ก็ไม่น่าจะแคล้วคลาดจากกันไปนะคะ อาจจะมีช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นเองนะคะ ที่ทำให้ท่านเกิดความรู้สึกไม่แน่นอนขึ้นมาแต่อย่างที่จีราบอกนะคะ ขอให้มีความอดทนในช่วงระยะเวลา สี่ เดือนกว่าๆนี้นะคะ หลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิม ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันอย่างที่จีราบอกนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีตุลมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาว ที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ